สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ FinSight AI เจาะลึกจังหวะการเงินโลกผ่านข้อมูลมหาศาลกับผมทีโอครับ
และมินตราค่ะ ทีโอคะ เคยสังเกตไหมว่าทำไมในบางช่วงเวลา จู่ๆเงินทุนต่างชาติก็แห่ไหลเข้าเวียดนามจนตลาดพุ่งกระฉูด แต่บางช่วงกลับนิ่งเงียบจนน่าสงสัย
เป็นคำถามที่ดีมากครับมินตรา จริง ๆ แล้วเงินทุนโลกไม่ได้ไหลเข้าเพราะโชคช่วยนะ แต่มันมีจังหวะและปัจจัยกระตุ้นที่ชัดเจนมากครับ
นั่นสิคะ อย่างปี สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมา มินตราเห็นชัดเลยว่าพอมีข่าวเรื่องไชน่าบวกวันรุนแรงขึ้น เงินก็ไหลเข้าเวียดนามทันที ทีโอช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าทำไมต้องเป็นช่วงนี้
ต้องเข้าใจก่อนว่าเงินทุนโลกเหมือนน้ำครับ มันจะไหลไปที่ที่มีกำไรสูง และมีความเสี่ยงที่ยอมรับได้ ช่วงที่จีนมีความขัดแย้งกับสหรัฐหนักๆ เวียดนามคือตัวเลือกแรกที่โลกใช้กระจายความเสี่ยงครับ
แปลว่าพอมีสัญญาณสงครามการค้าปะทุขึ้นเมื่อไหร่ นั่นคือจังหวะที่เงินจะเริ่มขยับจากจีนเข้าสู่เวียดนามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ แต่นั่นเป็นแค่ปัจจัยภายนอกนะ ปัจจัยภายในที่สำคัญคือนโยบายรัฐบาลเวียดนามครับ